สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีข่าวนะครับ เกี่ยวกับเขมรอีกแล้วนะครับผม เขมรเนี่ย สร้างเรื่องนะครับ ไม่เว้นแต่ละวันนะครับ ในช่วงนี้เนาะนะครับผม ล่าสุด สุดล่าและล่าสุดเลยนะครับปล้นร้านทองนะครับ ที่ บางเสาธงนะครับ บางเสาธงก็คือแถวแถวบางปูสมุทรปราการนั่นเองนะครับผม ก็ชื่อนายอาวยงนะครับ ชื่อนายอาวยงเป็นคนเขมรนั่นเองนะครับ เป็นลูกจ้างของร้านคาแคร์แห่งหนึ่งนะครับผมทำงานมาที่นี่หลายปีแล้วนะครับ ทางนายจ้างเห็นออกข่าวนะครับ แล้วก็จำหน้าตารูปร่างลักษณะของอาวยงได้ดีนะครับ แล้วก็นายจ้างยังบอกอีกนะว่าอาว ยงเนี่ยเป็นคนดีนะ ไม่มีวี่แววว่าจะไปปล้นร้านทองอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่อาว ยงเนี่ยโพสต์นะครับ เพื่อกระตุ้นตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ กระตุ้นในลักษณะนี้ก็คือกระตุ้นเกี่ยวกับ การปล้นทองนะครับผม ก็คือโพสต์เกี่ยวกับว่า มีคนกลุ่มหนึ่งปล้นทองแล้วหนีข้ามชายแดนไปได้นะครับ เขาโพสต์เหมือนกับให้กำลังใจตัวเองประมาณนี้เนาะ คิดว่าแบบนั้นนะครับผม แล้วก็นายจ้างบอกว่าไม่มีวี่แววนะครับ ที่จะก่อเหตุเลย เพราะว่าวันนี้นะครับยังมาทำงานครึ่งวันนะครับ มาทำงานล้างรถที่คาแคร์ครึ่งวันนะครับผม ก็ไม่มีวี่แววนะครับ แล้วนักข่าวก็ถามนะครับว่า อาวยงเนี่ย เดือดร้อนทั้งเรื่องการเงินหรือเปล่านะครับ อาว ยง เป็นคนแบบไหนนะครับผมก็นายจ้างบอกว่าไม่ได้เดือดร้อนนี่ก็เลี้ยงดูเขาเป็นอย่างดีนะครับ ก็เคยถามนะครับ เคยถามอาว ยงนะครับ ว่าอยากกลับ เขมรหรือเปล่า อยากกลับกัมพูชาหรือเปล่านะครับผม ทางนายจ้างก็เคยถามนะครับ อาว ยงตอบว่าไม่อยากกลับนะครับ อยากอยู่ที่เมืองไทยไปตลอด เพราะว่าอะไร เพราะว่าพ่อแม่ของอาว ยงได้ตายไปหมดแล้ว ได้เสียชีวิตไปหมดแล้วนะครับผม นายจ้างก็เชื่อนะครับว่าอาว ยงนะครับ ไม่อยากจะกลับไปที่กัมพูชาแล้ว อยากทำงานอยู่ที่นี่มาจนแก่อะไรประมาณนี้นะครับผม หลายๆคอมเมนต์นะครับบอกว่า ตอนนี้แหละ เขมรไว้ใจไม่ได้ เชื่อใจไม่ได้นะครับผม ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้นะครับ ทั้งๆที่นายจ้างเขาเนี่ย ไว้อกไว้ใจนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าอย่าไว้ใจให้มากนะครับ พวกเขมรนะครับ พวกละแวกนะครับ ไว้ใจไม่ได้อย่างที่ พระนเรศวรบอกนะครับ พระนเรศบอกว่าละแวก ก็คือหอกข้างแคร่นะครับ ไว้ใจไม่ได้ แล้วก็จะตลบหลังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ก็เหมือนข่าวนี้เลยครับ ข่าวอาว ยงก่อเหตุนะครับผม ข่าวอาว ยงก่อเหตุนะครับผม สถานที่ก่อเหตุนะครับก็คือห้างแห่งหนึ่งนะครับ ห้างทองแห่งหนึ่งนะครับ อยู่แถวบางเสาธงนะครับบางปูบางเสาธงนะครับผม เอาอีกแล้วนะครับเขมรก่อเหตุอีกแล้วนะครับ ล่าสุดจับได้หรือยังล่าสุดนะครับก็จับได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าจะข้ามชายแดนไปไงนะครับผม แล้วพี่เต้เนี่ยสสเต้เราเนี่ย ก็ มีค่าหัวด้วยนะครับจ้างถ้าใครเจอเบาะแสเนี่ยอยากได้เงินไปกินขนมฟรีๆ 20,000 นะครับ จ้างนะครับถ้าใครเจอเบาะแสแล้วก็จะให้เงินจำนวน 20,000 บาทนะครับ เพื่อไปกินขนมนะครับผมก็ ตอนนี้ก็จับได้เรียบร้อยนะครับอยู่ที่ชายแดนจันทบุรีนะครับอยู่ที่ชายแดนที่จะข้ามไปเขมรนั่นแหละนะครับอยู่ที่จันทบุรีนั่นเองนะครับผมล่าสุดก็จับได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะจับมาเขาเรียกว่าทำแผนที่กรุงเทพหรือเปล่านะครับ คนไทยหลายคนนะครับเตรียมต้อนรับนะครับต้อนรับด้วยอะไรนะครับด้วยบาทานะครับผม <laughs> ก็น่าจะด้วยบาทานะครับผม แล้วไอ้ที่แปลกอย่างหนึ่งเนาะเนี่ยขอพูดย้อนกลับไปนะครับ ที่แปลกอย่างหนึ่งเนี่ยอายงเนี่ย ปล้นแบบไหนมันก็ไม่รู้นะปล้นทองไป20กว่าบาท ที่ทองที่เขาปล้นไปได้นะ20กว่าบาท แถมไปทำหล่นไว้กลางทางปล้นแบบไหน ถึง เขาเรียกว่าสะเพร่าไปทำหล่นกลางทาง ไม่ได้ทองสักบาทเลยนะครับผม จะข้ามชายแดนไปเนี่ยไม่ได้ทองสักบาทเลยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าแก เจตนาที่จะทิ้งไว้หรือเปล่านะครับผม หรือว่าสะเพร่าจริงๆจนทำให้ทองหล่นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับที่ว่า สะเพร่านะครับผมแต่ มันก็ไม่น่าจะขนาดนั้นนะมันถือติดมือไปแล้วอ่ะถือติดมือไปได้กะครึ่งทางกลางทางแล้วอ่ะยังจะทำหล่นอีกเหรอไอ้ทอง20กว่าบาทเนี่ยมันไม่น่าใช่นะ ถ้าเป็นเราเองนะกำแน่นเลยนะครับถ้าเกิดกำทองได้ถึง20กว่าบาทเนี่ยกำแน่นอย่างน้อยๆติดไม้ติดมือไปสักบาท2บาทก็ยังดีนะครับ แต่ร้านทองเขาก็ยังไม่ไว้ใจเขาก็ คิดว่าอาจจะมีติดไม้ติดมือไปเขาก็จะตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่าอาจจะหลุดไปสักบาท2บาทหรือเปล่านะครับต้องตรวจสอบน้ำหนักดูอีกทีหนึ่งนับจำนวนดูอีกทีหนึ่งว่าทองที่ได้กลับมาเนี่ยมันครบไหมนะครับผม อาจจะไม่ครบก็ได้เนาะนะครับผม นะถ้าเป็นตัวเราเองอะน่าจะติดมือไปสักบาท2บาทนะไม่ใช่ว่าทิ้งไว้กลางทางหมดนะครับผม แต่ข่าวออกมาบอกว่า สะเพร่าทำหล่นไว้นะไม่น่าจะเป็นไปได้ผมว่าอาจจะ คิดแล้วคิดอีก ถ้าเอา ข้ามชายแดนไปอาจจะโดนตรวจร่างกายหรือเปล่าก็เลยเอาไปแบบนิดๆหน่อยๆพอนะครับถ้าเอาไปทั้งหมดเนี่ย อาจจะข้ามประเทศไปไม่ได้นะครับ แต่ยังไงยังไงก็ข้ามไปไม่ได้อยู่ดีเนาะนะครับผม เพราะเขาออกข่าวนะครับออกข่าวแล้วก็ เขาเรียกว่าสมัยนี้มันเป็นสมัยเทคโนโลยีเนาะ นะครับก็ คงจะติดต่อประสานงานกันนะครับบอกตม.เรียบร้อยแล้วว่า มีการก่อเหตุที่เมืองไทยนะครับเป็นชาวกัมพูชา น่าจะมีแววว่าจะหนีข้ามชายแดนไปนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบด้วยก็จะประมาณนั้นนะครับผม ก็จะประสานงานกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ชายแดนหรือว่าจะเป็นสนามบินนะครับผม ตม.นะครับก็จะขึ้นตัวแดงอยู่แล้วนะครับผม ถ้ารู้ชื่อรู้นามสกุลด้วยนะครับผมก็จะยิ่งตรวจสอบง่ายนะครับมีชื่อมีนามสกุลนี้นะครับ มาแถวแถวชายแดนนะครับมาข้าม ที่จะข้ามไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านหรือจะขึ้นเครื่องบินเนี่ยต้องผ่านด่าน ตรวจคนออกนอกประเทศก่อนนะครับหรือตม.นะครับผม ตรวจเข้าตรวจออกนะครับผมก็ ผ่านได้ยากนะครับเพราะว่าการเข้าออกประเทศก็ต้องมีตม.อยู่แล้วนะครับก็เลย โดนนะครับเอายงโดนเต็มๆเลยนะครับ โดนจับกลับมาดำเนินคดี ที่ประเทศไทยนะครับ ก็ ถ้าเกิดติดคุกไทยก็อ่วมนะครับผมตอนนี้ คนไทยยิ่งไม่ค่อยชอบขี้หน้าคนกัมพูชาหรือคนเขมรอยู่ด้วยนะครับ ทำงานในเมืองไทยก็ยากอยู่แล้วนะครับติดคุกอีกนะครับเข้าไปเจอ พี่ๆในคุกนะครับ คนไทยนะครับมีแต่คนโหดทั้งนั้นนะครับ เอายงเนี่ย เตรียมกินหนมน้าได้เลยนะครับหนมน้าหนมน้านะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับข่าววันนี้นะว่าเขมรเนี่ย เอาอีกแล้วป่วนอีกแล้วนะครับไม่หยุดไม่จบไม่สิ้นนะครับเขายิ่งมองเขมรว่าไม่ดีก็จะยิ่ง ป่วนก่อกวนคนไทยไปเรื่อยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ